ดอกนี้เป็นดอกที่แก่แล้วนะคะนี่ เมื่อเช้านี่ยังไม่ ไม่เป็นแบบนี้ คือแบบนี้ต้องทิ้งไปเลย เพราะสักเดี๋ยวจะดำ ค่อยๆดำขึ้นมา เอาไว้ไปเป็นเชื้อ แต่ว่าส่วนขานี่ยัง ยังกินได้นะคะ เห็ดถั่วเนี่ย ถ้าตัดขาขูดดินจากขาแล้วก็มีเนื้อเห็ดติดไปด้วย เน่าเร็วมาก เน่าแล้วเป็นน้ำเลยนะคะ ส่วนขาอร่อย อันนี้กินเก็บไว้ ต้องใช้วิธีขูด ต้องใช้วิธีนั่งขูดอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยเอาไปล้างค่ะ อู้ย เยอะ ถ้าหากเยอะแบบนี้อยู่ในสนามที่ไม่มีคนเดินไปเห็น จะเก็บสนุกมากค่ะ คือค่อยๆเก็บ แต่อันนี้คนไปออกกำลังกาย จูงหมาไปบ้างอะไรบ้าง มัน <laughs> มันเก็บแบบสบายใจไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้เขาเห็น ไม่อยากให้คนรู้ จะมีเสียงแมวเสียงหมาแทรกเข้ามานะคะ นะ ขูดออกไป หืม น่าเหลือเชื่อมาก เหลือเชื่อจริงๆ แสดงว่าเห็ดดอกนึงเนี่ยสปอร์จะเยอะ พออุณหภูมิพอเหมาะได้เวลาเขาก็งอกขึ้นมาเยอะๆแบบนี้ค่ะ ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย เยอะมากๆเลย ที่อยู่ในถุงทั้งหมดเนี่ยค่ะ เท่ากับเก็บ เก็บเกือบสิบวันนะเนี่ย <laughs> นั่นร้องอีกแล้ว แมว มีแมวของพวกเราตัวหนึ่งชอบกินพวกชีส แล้วก็มะกอก มะกอกดองนะคะ อืม มะกอก ไม่ใช่มะกอกใส่ส้มตำนะคะ มะกอกดองน่ะ ถ้าลองนี่ดีนะมีที่สำหรับซ่อนถุงเห็ด ไม่งั้นนะหิ้วมาไม่ได้เลย ถึงจะอุ้มก็ไม่ได้จริงๆค่ะ หนักมาก หนัก หนักมากๆเลย ก็ต้องแบ่ง แบ่งเนี่ยหิ้วถุง ถุงเนี้ยมาก่อน แล้วเอาถุงดำเนี่ยค่ะไปซ่อนไว้ที่พุ่มไม้ ซ่อนไว้ที่พุ่มไม้ พอเอาถุงนี้มาเก็บ เอาหมามาเก็บ ให้ลูกสาวอาบน้ำหมา แล้วก็ <laughs> โทรศัพท์แบตหมดพอดี ให้ลูกสาวชาร์จแบตให้ ก็เดินไป ไปหิ้วถุงนี้มา เอาตะกร้าลากไปนะคะ ตะกร้าที่เป็นที่ลากนะคะ มีล้อน่ะ แล้วพอ พอไปเอาถุงนี้มา เห็ดอีกกลุ่มหนึ่งที่ตั้งใจว่าพรุ่งนี้จะไปเก็บ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ยัง ยังตูมอยู่ เชื่อไหมไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เห็ดเริ่มโต ก็เลยต้องไปเก็บกลุ่มนั้นด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ไปเก็บวันนี้ ตอนเย็นๆเห็ดจะเน่า คือไม่เชิงเน่าอะ เห็ดจะดำ กินไม่ได้เลย เชื้อเห็ดมีเยอะอยู่แล้วค่ะ มี มีเห็ดอยู่สองกอใหญ่มาก หูย กอเบ้อเริ่มเลย ขนาดนี้เลยนะคะ ขนาดกอหนึ่งนะ ประมาณศอกหนึ่งความยาวค่ะ ไม่ได้นับว่ามีกี่ดอก คิดว่าไม่ต่ำกว่าห้าสิบดอก เป็นหมึกเลย เป็น เป็นสีแบบถ่านเลยค่ะ ที่ตรงนั้นต้องได้เชื้อเห็ดเยอะเลย เมื่อวานเนี้ย คนที่เขาเดินไปเขาก็ต้องมองเห็นเห็ดสองกลุ่มใหญ่ๆนั้นน่ะ ที่บานนะคะ แบบนี้เลยอ่ะ โตกว่านี้ก็มีตั้งเป็นกอๆเลยค่ะ คนเขาก็ต้องมองเห็นแต่ แต่เขากินไม่เป็นไงคะ และอีกอย่างหนึ่งเมื่อวานเนี้ยฝนตกเกือบทั้งวัน ภาวนาวันนี้ อย่ามีใครไปเดินตรงนั้น ตอนเช้าฝนตกแต่ว่าตอนบ่ายๆค่ะ ฝนหยุดวันเนี้ยนะ โอ้ยดีใจมาก สวยดูสิเนี่ย มันหลายดอกไงคะ ขึ้นติดๆกันหลายดอก เบียดกันดอกเห็ดก็จะออกมาลักษณะแบบเนี้ย ถ้าหากอยู่ดอกเดียวหรือสองดอก ก็จะออกมาในลักษณะ เท่ากับไข่ เท่ากับไข่เป็ดเนี่ย เนี่ยค่ะ ดอกเนี่ย ดูสิ หนักหนัก เนี่ยเขายังไม่แก่ ถ้าแก่นะคะ ตอนเนี้ย นี่กี่โมงแล้วนะ เที่ยง เที่ยงกว่า ที่ตอนไปเก็บพวกเห็ดกลุ่มนี้ประมาณ หกโมง หกชั่วโมงแล้วยังไม่ดำค่ะ ก็แสดงว่ายังไม่แก่ แต่อันเนี้ยแก่ โอ้ยดีใจ ดีใจมากๆเลย อยากจะเอาเชื้อไปโรยบ้านเพื่อนที่ upstate เขามีสนามหญ้าเหมาะมากที่ที่เห็ดถั่วจะเกิด แต่ไม่รู้วิธีเก็บ เพราะว่าคิดว่าเก็บในลักษณะที่ที่ให้แห้งนะคะ สปอร์อาจจะ อาจจะไม่ขึ้นแล้วค่ะ คงจะต้องเก็บแบบไม่รู้ ไม่รู้จริงๆโอ้ยดีใจ <laughs> ปกติ เดี๋ยวก่อนนะคะ โทษนะคะ อันนี้ล้ม กล้องล้ม อย่าล้มอีกนะ ไม่อยากตัดต่อ โอ้ ลืมสวัสดี สวัสดีค่ะ ลืมสวัสดี ปกติเวลาเก็บเห็ดถั่วเนี่ย จะเก็บทีละดอกทีละดอก วันนี้เนื่องจากว่าเขาเยอะไงคะ บางบางกำเนี่ยกำเป็นหกเจ็ดดอกเลย แต่ว่ามันกำแบบนั้นไม่ได้ ขาเห็ดเปราะมาก หัก หัก เหมือนกับเด็ดดอกไม้ เหมือนกับเก็บดอกสเลเตอย่างนั้นนะคะ ที่เราต้องมือเบาๆ อุ้ยดีใจจังเลยเชื้อเห็ดลองมีแล้วยากที่จะกำจัดค่ะ ยากที่จะกำจัดเห็ดได้ ยากมาก คือถ้าไม่ไปเก็บเขาเห็นเขาก็ถอนทิ้ง ที่ครั้งก่อนที่บอกว่าเขาถอนเป็นพันๆดอกนะคะ เขาเอารูปให้ดูเขาบอกเกือบเต็มถุงดำเนี่ยนี่กี่นาทีแล้ว นี่ขนาดแปดนาทีแล้วนะคะ ยังได้ยังไม่ยังไม่ถึงยี่สิบดอกเลย นี่ ดอกนี้นู่นนะคะ จะได้ยินเสียง เสียงลูกสาวทำกับข้าวอยู่ในครัว เขาทำขนมปังอะไรไม่รู้กินค่ะ <laughs> อันนี้ขางอ ขางอ ตัดขาเห็ดก็สนุก โอ้โห เหลือเชื่อ วันก่อนนู้นค่ะ เมื่อวานที่ไม่ลงไปดูเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยฝนตก ก็ไม่คิดว่าเห็ดจะโตเร็วขนาดนี้ค่ะ ก็ไม่ได้ลงไป วันก่อนที่ไปเห็นน่ะ ดอกเท่าปลายนิ้วก้อยเนี่ย แค่วันเดียวฮะ โตขนาดนี้เลยอ่ะ หู โตเร็วมาก โตเร็วจริงๆ ภาวนาให้เชื้อที่เอาไปฝากพี่เขาอะค่ะ ก็คือนี่แหละที่ขูดๆไปแบบเนี้ย กับดอกที่แก่ๆ ที่พี่เขาเอาไปโรยขอให้เกิดด้วยเถอะ ในเมืองนี้ยังไม่เห็นเห็ดถั่วเกิดที่สนามอื่นค่ะ เพราะว่าไม่มีเวลาไปตะเวน ถ้าเป็นแบบเมื่อก่อนค่ะ กล้าไปเดินหาในแมนฮัตตันนะคะ เดินไปเรื่อยๆ ขนาดเดินในแมนฮัตตันยังไปเจอหลินจือเลย แต่คราวนี้ไม่กล้าที่จะไปเดินแบบนั้น เพราะว่า อ๋อ ดูสิ นี่ค่ะ อันนี้ อันนี้ขาเขาตอนหัก ขาเขาหลุดดีแล้วแหละ มันหนักหิ้วไม่ไหว ก็เลยคิดว่าต้องไปหาที่คนมองไม่เห็นแล้วก็ไปหักขาออก มันก็ไม่ได้ทำให้น้ำหนักเบาเท่าไหร่ค่ะ สู้เอาถุงไปซ่อนไว้ แล้วก็เดินไปขนมาใหม่ เนี่ยค่ะ ดอกขนาดเนี้ย ดอกขนาดเนี้ยเอาไปต้มใส่เกลือ อย่าให้เค็มมากนะคะ แล้วก็เอาไปอบ หูยออกมาเหมือนกับหอย หอย หอยหลอดเลยค่ะ กำลังจะพูดว่าหอยเสียบ เหมือนหอยหลอดเลย เขาเรียกหอยหลอดหรือหอยเสียบก็ไม่รู้ค่ะ มีอยู่ครั้งหนึ่ง มีสัสดีสมุทร เอ่อ แม่กลองนะคะ เขาเอา เขาเอาหอยตัวเล็กๆขนาดเนี้ยค่ะ เขาเอามาฝากบ้านปู่พวกเนี้ย เขาบอกว่าหอยพิมพ์เขาเรียกอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเรียกหอยพิมพ์มาตลอด ไม่มีใครกิน กินอยู่คนเดียว อร่อยน่าดูเลย ตัวขนาดนี้ค่ะ มันน่าจะเป็นหอยหลอดนั่นแหละค่ะ แต่ทำไมคนเอามาฝาก เขาเรียกว่าหอยพิมพ์ก็ไม่รู้ค่ะ โอ้ย สนุกจัง อยากให้เห็ดถั่วออกมาอีกเยอะๆ ออกมาอีกนานๆ เหมือนปีที่แล้วค่ะ จะได้ทำคลิปเห็ดถั่วมาฝากท่านผู้ชม ยิ่งช่วงนี้ Hen of the Wood ก็คงจะหมดแล้ว ถ้าหากยังหลงเหลืออยู่ก็ใกล้จะเน่าแล้วล่ะค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งไปป่าเห็ดเนี่ย มันจะต้องไปรถซับเวย์แล้วก็รถบัส ที่ไปคนเดียวนะคะ มันเสี่ยง เสี่ยงที่ว่านั้นเสี่ยงกับเชื้อโรคไงคะ เนี่ย ทำแบบนี้ใส่ถุงเอาไว้แล้วพรุ่งนี้ก็เอาไปโรยไว้ที่เดิม ตรงลานเห็ดค่ะ นึกถึงพี่สาวไปซื้อเห็ด เห็ดปวกมาจากชาวบ้านค่ะ ซื้อมาเป็นอ่างเลยนะ พี่สาวก็เรียกให้แม่ บอกว่ามาช่วยกันล้างเห็ด เห็ดปวกด้วย ยังไปเห็นเลยค่ะ พี่เขาเทใส่ไว้ในกะละมัง กะละมังบ้านเราที่เป็นอลูมิเนียม เป็นกะละมังใหญ่ๆค่ะ เขาก็คงขูดแบบเนี้ยอุ๊ย ดีใจมากที่เห็ดถั่วออกมาแบบเนี้ยค่ะ นี่ขูดเสร็จก็เอาไปล้าง ล้างเสร็จก็ต้ม จากนั้นก็เอาไปอบค่ะ นี่ สวยจัง ลองนึกภาพนะคะ เขา เขาโผล่ขึ้นมาแล้วดินแยกๆค่ะ อยู่เป็นกลุ่มแบบเนี้ย โหย วิดีโอนี้นานแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณที่ไม่ทอดทิ้งกัน ขอบคุณที่ช่วยกด Subscribe ให้ ขอทุกท่านมีความสุขมากๆ โชคดีมีสุข มีลาภมหาศาลนะคะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป สวัสดีค่ะ